ทุกคนดูนะคะ ดอกมะลิบานสะพรั่งเต็มกระถางเลยค่ะ ทุกคนดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ กระตุ้นการออกดอกนะคะ ต้นไม้โทรมๆค่ะทุกคนในน้ำก่อน เทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ1ฝาค่ะ เราผสมน้ำซาวข้าวแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำเปล่านั่นแหละนะคะ ราดลดลงดินเลยค่ะ ประมาณแก้วถึง2แก้วนะคะ เพราะว่าต้นของแม่จิ๋มนี่ใหญ่มากสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ถ้ายังไม่ออกดอกนะกระตุ้น การนะคะหนอนชอนดอกค่ะสีม่วงๆไล่หนอนแมลงค่ะแมลงวันทองในพริกอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลยนะคะ พยายามพ่นให้เป็นละอองฝอยๆนะคะ ถ้าดอกออกแล้วนะ เย็นๆค่ำๆค่ะทุกคน ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคูChannel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาทำปุ๋ยบำรุงกระตุ้นดอกมะลิค่ะ ใครที่ปลูกมะลิในกระถางนะคะ มานานหลายปีไม่มีดอกหรือว่าต้นโทรมมาใช้สูตรนี้กระตุ้นกันนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ ตอนนี้มะลิของแม่จิ๋มนะ ออกดอกเต็มกระถางเลยค่ะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ พร้อมกับวิธีป้องกันนะคะหนอนชอนดอกนะคะ มี FC เข้ามาถามแม่จิ๋มเนาะว่าทำไมดอกมันยังไม่บานเลยมันเน่าก่อนค่ะแม่จิ๋มทำอย่างไรนะคะ มาดูวิธีนี้กันเลย ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคูChannel ด้วยนะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำปุ๋ยบำรุงพร้อมกับวิธีป้องกันกำจัดหนอนแมลง มากัดกินใบแล้วก็ชอนดอกมะลิกันเลยค่ะ มะลิในกระถางค่ะทุกคนเข้าปีที่3แล้วนะคะ คุณผู้ชมดูนะ ดอกออกเต็มต้นเลยนะคะ ไม่มีเน่าด้วย ดอกใหญ่มีกลิ่นหอมนะคะมะลิซ้อนค่ะ พันดอกใหญ่ค่ะ มีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะคะ ว่าเราจะปลูกมะลิยังไงในกระถางนะ ให้อยู่ได้นานยืดยาวแล้วก็ออกดอกให้ทั้งปีแบบนี้นะคะ พร้อมกับฟื้นฟู ต้นที่โทรมๆค่ะทำยังไงนะให้แตกยอดใบเยอะแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือเขาชราภาพมากแล้วคือแก่แล้วแหละนะคะเนี่ย แต่ก็ยังให้ดอกต้นงามอยู่ค่ะ ดอกตูมนะคะ พร้อมกับวิธีป้องกันนะคะ มี FC เข้ามาถามแม่จิ๋มนะว่าทำไมดอกมันถึงเน่าง่ายมากเลยแม่จิ๋มเวลามันออกดอกนะคะ เขาก็จะมีหนอนชอนดอกนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลออก ดำๆแต่ไม่ดำมากนะคะ ทุกคนนั่นแหละคือหนอนแมลงนั่นเองค่ะ เราต้องป้องกันตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ วันนี้มีสูตรเด็ดมาแนะนำนะคะ แบบธรรมชาติค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำปุ๋ยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูมะลินะคะ ทุกคนเราควรที่จะมาสำรวจดูดินก่อนนะ จริงๆแล้วนะคะ เราปลูกพืชในกระถางนะดินเนี่ยเขาจะลดน้อยลงค่ะ แล้วก็ธาตุสารอาหารเขาก็จะน้อยลงนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องให้ปุ๋ย เพิ่มในดินค่ะ นั่นคือการเติมดินลงไปนะคะแม่จิ๋มก็ใช้ดินหมักใบก้ามปูค่ะ เติมลงไปเลย หรือถ้าใครมีปุ๋ยคอกมูลวัว ดินร่วนนะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะทุกคน คือทุกปีดินเขาก็จะยุบไปลงไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเราก็เกลี่ยเลย แต่อย่าให้เต็มนะ เวลาเราให้ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำเนี่ย มันจะไหลออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งด้วยค่ะ นี่แม่จิ๋มตัดแต่งกิ่งเห็นไหมกิ่งเก่าๆเนี่ย แห้งๆนะออกให้หมดนะคะ แล้วใบใหม่เขาก็จะแตกออกมาค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็จะให้ดอกกับเราค่ะอุ้ยดอกใหญ่มากๆอุ้ยตอนนี้มีทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะทุกคนดูสิคะนี่ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ หน้าฝนนะมะลิเขาจะออกดอกเยอะมาก แต่จะให้เยอะแบบนี้ทำไงนะคะนี่ มันต้องมีเคล็ดลับค่ะ ถ้าปล่อยธรรมชาตินะมันจะไม่ดกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะออกเต็มไปหมดเลยนี่ อันนี้ขนาดต้นเขาแก่แล้วนะ <laughs> คือหลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วนะคะ แม่จิ๋มก็จะตัดแต่งกิ่งทุกปีค่ะ นี่ว้าวเห็นไหมคะทุกคน ไม่มีสีน้ำตาลเลยหนอนชอนดอกนะคะ วันนี้มีสูตรง่ายๆนะคะมาแนะนำด้วย ทั้งบำรุงแล้วก็ป้องกันด้วยนะคะ มีดอกแล้วก็ฉีดได้นะ ไปดูกันว่าแม่จิ๋มใช้อะไรนะคะ หลังจากที่เราเติมดินแล้วเรียบร้อย ไปทำปุ๋ยบำรุงกันเลยจ้า มาดูสูตรปุ๋ยง่ายๆในการกระตุ้นไม้ดอกกันค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่จิ๋มก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องได้หมดเลยค่ะทุกคน หรือถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวนะ ใช้ข้าวเหลือๆของเราอะค่ะ ผสมกับน้ำนะคั้นเอาแต่น้ำนะคะนั้นก็ใช้ได้เช่นกันค่ะทุกคนเขาจะมีวิตามิน B มีธาตุเหล็กนะ เสริมสร้างทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วนะ กระตุ้นให้รากของเขาแตกดีกระจายดี แล้วก็ทำให้ดินนะคะร่วนซุยมีธาตุอาหารในดินเยอะแยะเลย พืชของเราก็จะโตเร็วค่ะทำให้เขาแตกยอดใบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะกระตุ้นระบบรากกระตุ้นดอกนะคะด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะทุกคนผงชูรสนะคะ จะช่วยกระตุ้นระบบรากทำให้รากแตกดีกระจายดี พืชแข็งแรงโตเร็วนะคะ ต่อไปค่ะ กระตุ้นการแตกยอดใบนะคะ แตกตะข้าง แตกตาดอก ใครปลูกไม้ดอกไม้ผลไม่ออกดอกไม่ติดผลนะใช้กะปินะคะ ทุกคนได้เลยเขาจะมีสารไซโตไซนินนะคะ ช่วยกระตุ้นการแตกใบนะคะ แล้วก็แตกดอกออกดอกออกผลดีมากเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะเขาจะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 พืชของใครนะคะ ไม่แข็งแรง ไม่แตกยอดใบใบไม่เขียวนะคะ ใช้สิ่งนี้ได้เลยนะคะดูวิธีทำกันเลย เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ 2-3 ลิตร ใครมีมากใช้มากนะคะ แทนน้ำเปล่าไปเลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ ใช้1ช้อนค่ะ เราจะกระตุ้นการออกดอกนะคะต้นไม้โทรมๆค่ะทุกคน ด้วยสูตรนี้เลย มีหลายคนไม่รู้นะว่าสูตรนี้นี่เป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลยค่ะ กะปินะคะ ประมาณครึ่งช้อนแกงค่ะ ละลายก่อนนะ ละลายในน้ำก่อน ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนนะคะทุกคน เทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ สูตรนี้เราจะราดลงดินนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง 1 ฝาค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใช้น้ำเปล่าแทนได้นะ แต่ว่าประสิทธิภาพมันจะไม่ดีเท่ากับน้ำซาวข้าวนะคะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ๋ยน้ำชั้นเลิศค่ะทุกคน กระตุ้นไม้ดอกได้ทุกชนิด ไม้ผลได้ทุกชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้แล้วก็อัตราการใช้ในการบำรุงมะลิกันเลยค่ะ ทุกคนมาดูวิธีการใช้แล้วก็อัตราการใช้เลยนะคะ แม่จิ๋มใช้แบบว่าเพียวๆนะ ไม่ผสมน้ำนะ หลังจากที่เราผสมน้ำซาวข้าวแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำเปล่านั่นแหละนะคะ ราดลดลงดินเลยค่ะ ประมาณแก้วถึง2แก้วนะคะ เพราะว่าต้นของแม่จิ๋มนี่ใหญ่มาก สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ถ้ายังไม่ออกดอกนะ กระตุ้นให้เขาออกดอกนะ หลังจากที่ออกดอกไปแล้วนะคะ ก็ใช้ทุกๆ15วันค่ะ มะลิก็จะออกดอกเต็มต้นแบบนี้นะคะทุกคน ดกมาก ออกทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะทุกคนดูสิคะเนี่ย แล้วก็อย่าลืมตัดแต่งกิ่งเก่าๆเสียๆส้มๆออกด้วยนะ นี่ในกระถางนะคะเนี่ย มะลิซ้อนนะคะ ดอกใหญ่หอมมาก หลังจากบำรุงแล้วฟื้นฟูแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน มาป้องกันนะคะ หนอนชอนดอกค่ะ ดอกจะเป็นสีม่วงๆ เน่าง่ายนะคะ นั่นคือหนอนชอนดอกนั่นเอง ใช้สิ่งนี้ค่ะ เติมน้ำใส่กระบอกฉีดนะคะทุกคน ประมาณ1ลิตรนะคะ ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษมากๆเลยนะคะ มันเกิดจากละอองของการเผาถ่านนั่นเอง มีทั้งกำมะถันนะ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็กแคลเซียมนะคะ ธาตุอาหารเยอะแยะมากมาย เร่งดอกเร่งผล แล้วก็กำจัดไล่หนอนแมลงค่ะ แมลงวันทองในพริกอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ประมาณ1ช้อนค่ะ กับน้ำ1ลิตรค่ะทุกคน นำไปฉีดพ่นทางใบได้เลย ทุกๆ 5-7 วันนะคะ กำจัดแมลงได้ทุกชนิดเลยจ้า วิธีการใช้นะคะ ฉีดพ่นใบค่ะ พยายามอย่าให้โดนดอกนะคะ ถ้าออกดอกเยอะแบบนี้แล้ว นี่เย็นๆค่ำๆค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะแมลงบินว่อนเลย ฉีดพ่นให้เป็นละอองฝอยๆนะคะ ถ้าดอกออกแล้วนะ ถ้าไม่มีดอกนะ ฉีดเต็มที่เลยค่ะทุกคนพ่นเต็มที่ได้เลย ให้เป็นละอองไกลๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย ถ้าเขาออกดอกแล้วนะ เย็นๆค่ำๆค่ะทุกคน ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันเลย เทคนิคนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ทุกคนให้ฉีดพ่นป้องกันกำจัดแมลงตั้งแต่เขายังไม่มีดอกเลยนะคะ ให้ใช้ประจำสม่ำเสมอค่ะ ทุกคนเวลาออกดอกแล้ว จะได้ไม่มีปัญหาค่ะทุกคน นี่แม่จิ๋มก็ทำตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งฉีดพ่นเลยนะคะ ไม่ให้เขามาเกาะมาใกล้ มะลิหรือว่าต้นไม้ของเราเลยค่ะ ต้นไม้ทุกชนิดค่ะทุกคนลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูนะ จะได้มีมะลิที่แข็งแรง มีดอกให้กับเราตลอดสวยๆแบบนี้ค่ะ ปลูกมะลิในกระถางไม่ยากอย่างที่คิดค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะปลูกมานานหลายปี ก็ทำให้เขาออกดอกได้นะคะ อย่าลืมนำวิธีนี้ไปบำรุงมะลิที่บ้านกันนะคะ ทุกคน ใช้กับไม้ดอกได้ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลนะคะใช้ได้เลยค่ะทุกคน พืชผักสวนครัวก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ